มาเราจะมาเริ่มทำกันเลย ตรงนี้เราทำตรงท่าน้ำเลยทำเสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้ปลากินเลย2ถุงใหญ่ๆอาหารปลาไม่จ้าอาหารปลาจ้า มาเดี๋ยวเราจะทำฐานก่อนฐานเป็นวงกลมแล้วค่อยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆปะ เอาจุ่มนิดเดียว โป๊ะแล้วจิ้มนี้ เวลาผ่านไปเกือบ30 นาที ต่อแต่เลยไม่อยากทำต่อแล้วอ่ะ1 ชั่วโมงผ่านไปได้เท่านี้เองอ่ะ
ดิฉันว่าดิฉันไม่เตือนคุณดีกว่า
เดี๋ยวผมจะถ่าย timelapse มาให้ดูเป็นช่วงๆนะ เพราะว่าแบตก็จะหมดเหมือนกัน เราได้เปลี่ยนขนาดจาก4คนโอบเหลือ2คนโอบ นี่ก็เป็นเวลา 5:30 แล้ว ฟ้ามืดแล้ว แล้วตอนนี้เราทำถึง เราเปลี่ยนแผนเราทุบทำใหม่ทั้งหมด เรามายัดไส้แทนเป็นแบบนี้แม่เราจะเรียงแบบนี้ นี่เรียงเรียงเรียงแล้วเราก็จะยัดไส้ตรงนี้ ยัดลงไปเลย เป็นเวลาเกือบ4 ชั่วโมงที่เรานั่งทำตรงนี้มาตากแดดตากร้อนตากฝนตากหนาวและนี่คือต้นคริสต์มาสที่เราได้ เราจะปิดชั้นสุดท้ายแล้ว ประกบไปใส่ยัดไส้ไป ลงไป เรามีอีกสีอื่นเราไม่ได้มีแค่สีเขียวเรามีสีส้มสีแดงสีเหลืองเราจะมาประดับเป็นไฟแล้วเราก็จะไปลงทีเดียวรอไปดูตอนนั้นเลยดีกว่า ยากกว่าการทำก็คือการเคลื่อนย้ายไปตรงนู้นน่ะ เราจะไปปล่อยตรงนู้นเพราะว่าปลามันเยอะ สิ่งที่เราทำ4 ชั่วโมงจะหายไปในเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นไป เราจะปล่อยไปได้3 2 1ไปโน่นสิ
ปล่อยให้ไหล ไป ลอยลงสู่ทะเล